สวัสดีครับ มาดูข้อที่ 16 นะครับเขาถามบอกว่าข้อใด หน้าที่ของผู้บันทึกรายงานการประชุมนะครับ ผลการประชุมเนี่ยมันจะมีประธาน นะครับ ประธาน รองประธาน นะครับ นะ มีกรรมการนะครับ มี เลขา นะครับ เลขานุการ นะครับ ผู้ช่วย ก็ว่าไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหลักๆเลยจะมีประธานรองประธานกรรมการก็เลขานุการการประชุมนะครับ เพราะนั้นคนที่บันทึกรายงานการประชุมก็คือตัวเลขานุการการประชุมนั่นเองนะครับ นะต่อมาข้อที่ 17 นะครับ 17 นะครับ 17 บอกว่าผลไม้เมืองไทยมีมากมายมะม่วงมะพร้าวส้มโอแตงโมเยอะแยะหมดเลยเลยเป็น9หรอ9ตัวเนี้ย คืออะไรคือเครื่องหมายอะไร คือเครื่องหมายอะไร นะครับ ตัวนี้ก็คือไปยันใหญ่นั่นเองนะไปยันใหญ่9รอ9เนี่ยไปยันใหญ่ นะครับ แต่ถ้า9อย่างเดียวนี่คือไปยันน้อย นะครับ ไปยันน้อยไม่ใช่เลข9นะก็คือตัวอักษรตัวนี้ไปยันใหญ่9รอลิง9ไปยันใหญ่แต่ถ้า9เฉยๆไปยันน้อยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ